นี่คือคลิป React ตัวอย่างธี่หยด สอง ตัวสุดท้ายออกมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย
เอามาคืนแล้วกัน
ผมจะรัก จะยกย่องให้เกียรติหยาด จนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกันครับ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะชาวบ้านแถวเนี้ยเขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้ว
เรื่องมันก็ผ่านไปสามปีแล้ว
ซองมือเดียวโคตร
ลุงพุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
เท่ มันกล้าวใจ
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้าน คอยจับจ้องพวกเราอยู่
มาแน่ มาแน่
พี่ยักษ์สัญญากับยี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ พี่สัญญา
ช่วยกูด้วย
อย่าไปสนใจมัน
Special effect ดี special effect ดีเลย
คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องมึงถูกผีห่านั่นแดกจอกชิบ
เอ้า ปากดีแบบนี้
น้องสาว
เออเพื่อนเล่นเหรอ
คิดว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ ไอ้เฮียยักษ์
โอ้ยยักษ์
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องมันทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
อ้าว
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะ
แม่ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่าง
บรรยากาศส่งเสียงคือหลอนเลยอ่ะ คือหลอนเลยอ่ะ
ไม่น่าเข้ามาเลยกู
ตายห่า
แต่มันอ่ะแค่ตัวอย่างก็มันมากแล้วอ่ะ
ไอ้สักมันเลื้อยเป็นงูไปแล้ว
มันเหมือนมีสิ่งมีครอบงำด้วยนะ
แม่
ยี่อยู่ไหนลูก
อุ้ย
แม่
ซีนแบบนี้ มาแน่เลย
แม่ ช่วยยี่ด้วย
เย้อะไรอ่ะ
เจ๊
จ้ะ
แย้มแย้มทรมานเหลือเกินให้ช่วยแย้มด้วยนะ
แล้ว
เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
แย้มอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แย้มนะ
โอ้ โอ้ finale คือ finale มาก <laughs> แต่ก่อนอื่นวันนี้มาแชร์โปรโมชั่นที่จะได้ดูธี่หยด สอง ฟรีค่ะทุกคน ตอนนี้ Major Cineplex ร่วมกับ เซเว่น Up และ Big C เพียงแค่ซื้อ เซเว่น Up ครบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ต่อ หนึ่ง ใบเสร็จเท่านั้น แล้วก็ทำการถ่ายรูปใบเสร็จนะคะทุกคน สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ส่งรูปใบเสร็จตามขั้นตอนของระบบเลย รับทันทีเลย บัตรดูภาพยนตร์ธี่หยด สอง จำนวนหนึ่งที่นั่งค่ะ มีจำนวนจำกัดนะ จำกัด ห้าพัน สิทธิ์ตลอดแคมเปญ แต่วันนี้จนถึง สามสิบ ตุลาคม ปี สองห้าหกเจ็ด เท่านั้น สามารถใช้สิทธิ์ชมภาพยนตร์ได้ตั้งแต่ สิบ ตุลาคม จนถึงตลอดโปรแกรมการฉายหนังเรื่องนี้เลยค่ะ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะคะ จะได้ดูธี่หยด สอง แบบมัน กันไปเลย